ผมน้าพวงเชิญยิ้มครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้อยากมาเล่าประสบการณ์ที่ผ่านมา ก็ไม่มีอะไรเนาะที่จะมาเล่าเนี่ยนอกจากว่า ตอนนี้อายุมันเยอะๆเข้ามันก็ไม่เหมือนหนุ่มๆมาเนาะ โอ้ยหกสิบกว่าแล้วว่า นี่หกสิบเอ็ดแล้วเนี่ย แต่ก็เกิดมาเพิ่งจะหกสิบเอ็ดนี่แหละเมื่อก่อนมันไม่มีนะหกสิบเอ็ดมียี่สิบบ้างยี่สิบเอ็ดบ้างก็เพิ่งมาหกสิบเอ็ดตอนปีนี้แหละ แล้วก็ไม่รู้ปีหน้าปีนู้นจะหกสิบเอ็ดอีกเปล่านะ ร่างกายมันก็ไม่เหมือนหนุ่มๆเนาะอย่างว่าไอ้ตอนหนุ่มๆเนี่ยทำอะไรมันก็แข็งแรงมันก็ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย วิ่งขนาดเล่นเบ้ายังไม่เหนื่อยเลยผมอะวิ่งชอบวิ่งตามทุ่งนกทุ่งนาไม่เหนื่อยแล้วแต่ว่าพออายุเยอะๆเข้าเนี่ย อะไรโรคภัยมันก็ค่อยๆมาลุมเล้าเข้ามา ไอ้อย่างชีวิตเราก็เป็นนักแสดงเนาะก็อดหลับอดนอนบางทีทานข้าวก็ไม่เป็นเวลาเวลา บางทีก็อดหลับอดนอน ร่างกายมันก็ย่ำแย่เข้า อีตอนแรกๆที่เราไม่ค่อยได้ ดูแลร่างกายเนาะมันก็ค่อยๆเป็น อะไรอะบางทีนอนไม่หลับบ้างอะไรบ้างเนี่ย บางทีนอนดึกแหละนอนไม่หลับ แล้วตื่นเช้าอีกเอ้าพอตื่นมาตีสี่ตีห้าอย่างตีสองตีสามตื่นมา นอนไม่หลับเลยทีนี้จนสว่าง เช้ามาก็งัวเงียงัวเงียโอ้ยไม่มีเรี่ยวมีแรงอ่อนระหยโรยเพลียโอ้ อย่างว่าคนมันอายุเยอะเราก็เพิ่งรู้ว่าเออพอคนอายุเยอะๆเข้ามันก็ไม่เหมือนไม่เหมือนก็หนุ่มๆสาวๆเนาะอย่างว่าผมเนี่ยขอบอกตรงๆเลย ทั้งเบาหวานความดัน นะแล้วก็ไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรนะคอเลสเตอรอลคอเลสเตอรอลอะไรเงี้ย อ่าในเลือดเยอะ ก็ด้วยอะไรก็ไม่รู้นะด้วยว่าเราไม่ค่อยได้ดูแลร่างกายด้วยอาหารการกินสารพัดอะ ด้วยกิจวัตรประจำวันของเราบางทีมันไม่ค่อยได้พักผ่อนบ้างบางทีกินอาหารกินไม่ตรงเวลาบ้างบางทีมีอะไรก็ต้องกินเพราะเราเป็นนักแสดงอะเนาะไปตามกองตรงต้องถ่ายบางทีของไม่ดีของที่มันไม่ถูกกับร่างกายเราเขามียังไงเราก็ต้องกินอย่างนั้น เนี่ยเป็นทั้งความดัน ความดันก็ประมาณร้อยห้าสิบหกสิบอะ ดูสิไปตรวจที น้ำตาลในเลือดก็สามร้อยไขมันในเลือดเยอะผมอะ เออเป็นกงเป็นเกาโอ้ยอะไรเป็นอะไรนักหนาวะเนี่ยช่วงแรกๆนะเราไม่ค่อยได้ดูแลตัวเอง โอ้โหตกใจเหมือนกันเขาหมอบอกโอ้โหอยู่ได้ไงเนี่ยคุณไม่ไหวแล้ว เออคนเราเนาะแบบว่ามันต้องทำมาหากินต่อไปยังไงก็ต้องดูแลร่างกายมีเพื่อนมาเห็นสภาพเรามันไม่ไหวแล้วเนาะ มันต้องดูแลร่างกายแล้วเพื่อนว่าเงี้ยนะ มันก็หวังดีต่อกันนะนะมันก็อยากให้เราสุขภาพดีมันก็เลยแนะนำผลิตภัณฑ์เนี่ยเสริมอาหารเนี่ยดีดีออยเนี่ย ให้เราทดลองบอกว่ามึงกินก่อนนอนนะก่อนนอนสองเม็ด กินทุกวันนะนะเอ๊ะมันก็ไม่มันก็ไม่เยอะเนาะไอ้เงี้ยยังพอได้พอได้ เนาะไม่เปลือง แค่ก่อนนอนมื้อเดียวสองเม็ดก็ลองมาตั้งแต่นั้นน่ะจากน้ำตาลในเลือดสามร้อยนะน้ำตาลในเลือดนะสามร้อยพอได้กินดีดีออยมาสักไม่เท่าไหร่แล้วก็ไปถึงเดือนแล้วเนาะก็ไปตรวจอีก ลดลงมาค่อยๆลดลงมา เหลือสองร้อยอ่า ก็กินไปเรื่อยๆสักเดือนกว่าๆได้ ร้อยสามสิบเฮ้ย นี่มันโอเคเลยเนี่ย คือหมายความว่าถ้าเราไปกินยาตามโรงพยาบาลนะก็ ก็มันก็อันตรายกินยามากๆเนี่ยมันไม่ดีต่อไตไงเราไม่ค่อยอยากกินเยอะใช่ไหมมันไอเป็นยาปฏิชีวนะอะไรเงี้ยแต่เขาบอกเนี่ยมันเป็นอาหารเสริมสกัดจากน้ำมันหลายๆชนิด เจ็ดแปด ชนิดอะ เราก็เลยเชื่อใจก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นร่างกายมันดีขึ้นซึ่งคนอายุหกสิบกว่าเนี่ยได้รับสารอาหารนะฮะจากดีดีออยแล้วร่างกายมันดีขึ้นผมพอใจมากผมรู้สึกดีใจเพราะกระปี้กระเป๋าพอกินดีดีออยแล้วนะฮะ น้ำตาลก็ลดความดันก็ลด ไอ้โรคเกาต์ที่ผมเคยเป็น นี่มันหายไปแล้วเนี่ยแล้วก็ไอ้ปวดหลังปวดเอวเนี่ยอยู่ๆมันก็เป็นมาอยู่ๆมันก็หายนี่ไม่เป็นมานานแล้วท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนี่เป็นแฟนคลับดูแลผมมานานเป็นสิบสิบปีแล้วผมอยากแนะนำคนรุ่นรุ่นเราเนี่ยนะต้องดูแลร่างกายแล้วครับดูแลสุขภาพแล้วดีดีออยนะลองไปรับประทานกัน ท่านที่เป็นอย่างผมนะ ลองดูนะครับ ผมอยากแนะนำอยากเห็นท่านสุขภาพดีเหมือนผม